Greetings from WatPraekasa School. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนวัดแพรกษา จะมาขอนำเสนอเรื่องการใช้งาน verb to be ครับ Verb to be เป็นกลุ่มของคำที่มีความสำคัญมากในภาษาอังกฤษ ในวันนี้เราจะมาดูการใช้งาน verb to be หลักๆ กันสักหนึ่งรูปแบบนะครับ การใช้งานขั้นพื้นฐานของ verb to be คือ verb to be นั้นสามารถใช้แปลว่า เป็น อยู่ และคือ ได้ตามสถานการณ์ ข้อพิเศษอย่างหนึ่งของคำคำนี้ คือ verb to be นั้นต้องเปลี่ยนรูปไปตามประธานของประโยค โดยเมื่อเรากล่าวถึงเหตุการณ์ในปัจจุบัน verb to be สามารถมีได้ 3 รูป คือ is am และ are ครับ โดยรูปแรกคำว่า is นั้น เราจะใช้เมื่อประธานของประโยคเป็นเอกพจน์ หรือมีจำนวน 1 ยกตัวอย่างเช่น This is a girl. This is a girl. นี่คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง This is a book. This is a book. นี่คือหนังสือเล่มหนึ่ง That is a dog. That is a dog. นั่นคือหมาตัวหนึ่ง This is a table. This is a table. นี่คือโต๊ะตัวหนึ่ง The book is on the table. The book is on the table. หนังสืออยู่บนโต๊ะ The dog is under the table. The dog is under the table. หมาอยู่ใต้โต๊ะ ส่วนคำว่า am นั้น ใช้เมื่อประธานคือ I หรือฉันครับ ยกตัวอย่างประโยคเช่น I am a teacher. I am a teacher. ฉันเป็นครู หรือ I am at the school. I am at the school. ฉันอยู่ที่โรงเรียน สุดท้ายนะครับ คือคำว่า are คำว่า are นั้น ใช้เมื่อประธานของประโยคเป็นพหูพจน์ หรือว่ามีจำนวนที่มากกว่าหนึ่งหรือไม่ใช่หนึ่งนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น Two dogs are under the table. One, two. Two dogs are under the table. หมาสองตัวอยู่ใต้โต๊ะ Five books are on the table. One, two, three, four, five. Five books are on the table. หนังสือห้าเล่มอยู่บนโต๊ะ หวังว่าบทเรียนนี้คงจะมีประโยชน์กับนักเรียนทุกคนนะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ นักเรียนลองมาเลือกใช้ verb to be ให้ถูกต้องกันก่อนนะครับ โดยเดี๋ยวครูจะเปิดกล่องใบนี้ แล้วให้นักเรียนเลือกว่าจะพูดว่ากันยังไงดี Number one, two dogs are in the box. Number two, a girl is in the box. Number three, a bomb is in the box. แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ